หิมะตก หิมะตก ญาติพี่น้องเอ้ย ย่างเฮ็ดงานเด้อ ไปเฮ็ดงานนำกันเด้อจ้า บ่กล้าเอาจักรยานมาปั่นแล้ว พ่อใหญ่ลาวอยู่บ้าน บ่อยากให้ลาวมา บ่ฮู้ว่าจักโมงจักยามสิได้แล้วบุ ย่างเอา ภาวนาอย่าให้มันสกปรกอะนี่ ความสะอาดจะซังอยู่ตอนนี้ล่ะ เวลาหิมะตกน่ะ ซัง ทราย บ่แม่นทราย เออ แม่นอยู่ ขี้ดินขี้ทราย แล้วก็เกลือแหม เขาโรยเกลือแหม โรยเกลือแล้วมันก็เป็นเศษ เป็นเศษน่ะ พอถูไปน่ะ น้ำมันก็ขาวจนพ้นอยู่ รักษายากอยู่ ดูแลยากจ้ะ นั่นล่ะ อยู่เมืองนอกอะ ผู้ใดว่ามันสำบายเด้อ มันบ่ได้ว่าสำบายตลอดไปเด้ รถหลาย คนกลับบ้านรถก็หลาย ค่อยๆ ย่างก่อน ข้อยยิ่งขาบ่ดี ย่างก็บ่ค่อยเร็วคือเขา เออ โอ้ เบิ่งรถคันนั้น เอ้า เออ แต่แม่นรถหลายก็ตำกันเด้นั่น ดีว่ารถน้อย มาหักวน หักวนหลบก็บ่พ้อ เออ อันตรายเนี่ย เวลาหิมะเนี่ย มันมื่น ย่างก็ค่อยย่องๆ เอาเด้ ญาติพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่แม่นหยังดอก ข้อยก็มักเล่นหิมะ คือยังเด็กน้อย นั่นแหละ พอหน้ายูน คริสต์มาสอะ ซุมเมืองนอกเนี่ยเขา เวลาคริสต์มาสเนี่ย ให้มีหิมะตก มันสิม่วน อันนี้หิมะบ่ตก มาตกหลังยูน หลังปีใหม่ หลังคริสต์มาสแล้ว หลังปีใหม่ไปแล้ว นี่วันที่ 2 เด้นี่ นี่ โอ้ วันที่ 2 ก็หอก็ หิมะหอก็ตก <laughs> ขาวจนพ้นนึกว่าเห็นบ่ญาติพี่น้อง มันขาวพุ่นน่ะ หิมะทั้งนั้นเลยนั่น นี่หอก็เริ่ม เออ มื้ออื่นสิขับรถไปหาญาติพี่น้องอยู่ฝั่งพู้น ฝั่งทางไปภาคกลางทางพุ้น นั่นน่ะ ย่างหลายก็เมื่อย แค่นี้เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง ย่างออกจากบ้านหิมะตก ตกแฮงคักแหม เขาบอกว่าทางเหนือมันตกแฮงหลายเลย กำลังสิไปเฮ็ดงาน ใส่เสื้อย่างเอา ตกแฮงคักแฮงแน่เว้ย เฮ้ย อยู่เมืองนอก คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า เพิ่นว่า หิมะตกหลายคัก ญาติพี่น้องเอ้ย หิมะมันท่วม ย่างต้องคอยระวัง หนาวคักนะ โอ้ ท่วมคักท่วมแน่ ภายในบ้าน หิมะท่วม ไม่ได้อยู่บ้าน 2 วัน กวาดหิมะแล้วเด้อ แต่ก็มาเต็มอีก บ่ได้อยู่บ้าน 2 มื้อ หิมะท่วมบ้านค่ะ หิมะท่วมบ้าน นี่ขนาดกวาดไปแล้วเด้เที่ยหนึ่งเลย หอก็ฮอดบ้านค่ะ หิมะท่วมค่ะ หิมะท่วม หน้าบ้าน คนแล้ว มื้ออื่นขี่จักรยานไปเฮ็ดงานเด้อบัดนี้ ฮอดบ้านแล้ว หิมะท่วมบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่บ้าน 2 วัน มื้ออื่นก็จะไปเฮ็ดงานแล้ว ลำบากทางจักรยานเด้อ งามก็งามอยู่ดอกจ้ะ แต่ลำบากทางจักรยานหลาย นั่นแหละ เฮ้ย อยู่เมืองนอกก็จะเป็นแบบนี้ มีแต่สีขาว <laughs> อ่ะ ญาติพี่น้องเอ้ย หิมะตก ย่างไปเฮ็ดงานเด้อบัดนี้ พุ้นแล้ว ตกคัก เริ่มตกแล้ว เขาบอกว่าทางภาคเหนือฝนตกแฮงคักซั่น นี่ย่างไปเฮ็ดงานเด้อข้อยนี่ ตก นี่ขนาดตกบ่ๆ เนี่ย ยังขนาดนี้เด้นี่ หอก็เริ่มนี่ บ่จักเท่าใดนี่เด้นี่ นี่ย่างออกจากบ้าน อ๋อ หิมะตกเมื่อคืน ตกหนักคัก พุ้นเด้อ ญาติพี่น้องเอ้ย นี่หลังบ้านข้อยเด้นี่ เสียงรถโหยเกลือ เวินวันเวินวัน หิมะตกแล้ว ติดลบนะคะ ติดลบ นั่นนะ ตกแฮงๆ แม่อยู่นี่ก็ได้ ตกแฮงคักแฮงแน่ หิมะทางนั้นได้ติดลบ ติดลบ 3 องศาพุ้นนะ ขนาดฝน ขนาดมันตกมื้อเดียวเด้นี่ ป๊าด พุ้นน่ะทะเลพุ้น คนก็ย่างอยู่เด้ ตกแฮงคักแฮงแน่แม่